สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิวแกะกล่อง ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มันคืออะไรนะครับ แกะเลยครับอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับซื้อผ่าน Shopee นะครับ ห่อมาดีมากเลยครับ หาช่องแกะแทบไม่ค่อยมี ต้องใช้ มีดแกะเลยครับเขาซีลมาดีเลยครับ ห่อมาสองชั้นเลยครับ มีใบเสร็จ รับเงินให้ด้วยครับ นี่ครับใบเสร็จรับเงินนะครับ มาแกะกันต่อครับ แตนนี่ครับ กล่องอาจจะบุบเบี้ยวหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้งานได้ ไม่มีปัญหา นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ของ DOD ครับ มันคืออะไรนั้นเดี๋ยวแกะดูอีกทีครับ ห่อมาดีครับหลายชั้น มาแล้วครับ มันคือกระติกของ DOD นะครับ ไม่ไม่ใช่กระติกสิที่ ใส่น้ำ สำหรับ แคมปิ้งครับ คุณมียังครับ เวลาแคมปิ้งเวลาใส่น้ำอ่ะ เอาไว้เก็บน้ำ ดื่มน้ำใช้เวลา ไปแคมปิ้งได้เลยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็น นี่ครับเอาเดินออกมาครับ เปิดน้ำครับเป็นวาล์ว มีฝาปิด DOD ฝามีซีลยางด้วยครับ อันนี้ของ DOD นะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดครับ อันนี้เป็นกระติกน้ำ DOD นะครับ ขนาด สิบ ลิตรนะครับ ตามใบมันชื่อว่านี่ครับ DOD Jiminy นะครับ แท้งสีเขียวโอลิฟนะครับ หรือว่าสีเขียวกีวีอะไรประมาณนี้ เห็นเขียนไว้ในนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ใส่น้ำได้ สิบ ลิตรครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นการใช้งานนะครับ เดี๋ยววัดขนาดครับ ขนาดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยววัดที่ด้านกว้างก่อนนะครับ กว้าง กว้างทั้งหมดนะครับ รวม รวมไปตรงนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ สูงจากพื้นถึงมุมยอดตรงนี้เลยนะครับ สูงประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ สามสิบห้า เซน แล้วก็ความหนานะครับ หนาที่สุดของมัน ของก็ที่ใส่น้ำตัวนี้ก็ สิบสาม เซนนะครับ นี่ครับ ใช้เหมาะกับใช้งานแคมปิ้งได้ดีเลยครับ อันนี้เวลาใส่น้ำก็ใส่ไปในนี้นะครับ เวลาล้างทำความสะอาดก็ล้างในนี้ได้ครับ เอามือสามารถเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้เป็นยางซิลิโคนด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นพลาสติกเห็นเขาตามสเปคเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ พี พี นะครับ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะเปิดหมุนเปิดออกได้ครับ ก๊อก สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ข้างในก็จะมียางซิลิโคนซีลไว้อีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามครับนะครับ เรียบร้อย เยี่ยม เหมาะกับใช้งานแคมปิ้งครับ เวลาหิ้วก็หิ้วไปอย่างนี้นะครับ เวลาใส่น้ำก็เปิดตัวนี้ออกนะครับ ส่วนเวลาใช้ตากแดดทำความสะอาดนะครับ ก็คือเปิดนี้ออกให้หมดแล้วก็หาเชือกพาราคอตหรืออะไรมาห้อยไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วต้องเปิดตัวนี้ออกด้วยนะครับ เวลาทำความสะอาดเอาไปตากแดดให้แห้งอะไรประมาณนี้ครับ เวลาเปิด เวลาสมมติเนี่ยเราปิดฝานี่แน่นเกินไปนะครับเวลาเรา รินน้ำอ่ะมันจะไม่ค่อยออกนะครับ อย่างเงี้ยเหมือนอากาศมันหมดแล้วนะครับข้างในเราต้องเปิดฝาคลายออกหน่อยนึงครับ ให้อากาศมันเข้าไปได้นะครับนิดนึงครับ ไม่ต้องคลายเยอะนี่ครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิม โอเคครับ เยี่ยม ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ